อันนี้มาทำอะไรเนี่ยยืนทำอะไรครับ
ไม่ได้มายืนครับ มา
มาทำอะไร
ลูปฟรีเหรอพี่ไม่มีตีเหรอ
อันนั้นอะ ฟาร์มมาครับที่ฟาร์มออโต้อะ
Microphone activated.
เราแล้วมีอะไรบ้างล่ะครับ
อันกลางเคลียร์ยังไงเลย
ตู้
แล้วเชื่อหมดแล้ว
ไม่มีไม่มีอะไรเลย
ขาดอะไรบ้างครับ
ขาด อันนี้อะไรนะเพชรแดงอะครับ
เมากับผมไหมครับผมมี
เอาได้เหรอครับ
เขาได้ครับ
ยิงงัดเสร็จแล้วนะกำลังกลับเรเบลล่าง
เจ้าเลยไหมครับ
อะไรครับให้ฟรีหรือเปล่า ให้เอาฟรีไหม
ให้ฟรีครับ แป๊บนะครับ เสียงอะไรวะ
ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยเสียงอะไรวะสัตว์
พี่ชื่ออะไรเนี่ย
Microphone muted.
อย่าบอกใครนะครับอ่าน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 ในใจพออ่านออกไหมครับ
ไม่ไม่ออกอ่ะ
อ้าว
อ่านให้ฟังได้ไหม ได้ไหมคะ
เหี้ย
คุณไลออน
ครับ ว่าครับ
เปล่าครับ เรียกเฉย
อย่าเรียกบ่อยครับ ใจสั่นเอางี้เดี๋ยวผมว่าจะไปแล้วครับขอเบอร์ไว้ได้ไหม เพราะว่า
ๆไปไหนอ่ะ
ต้องต้อง เอ้ยเดี๋ยวไม่ไปละ
ไปไหน
ว่าว่าจะไม่ไปแล้ว
ไปไหนเหรอคะ
ตอนแรกผมว่าจะไปคุมน้องๆไงในแก๊ง แต่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บก็ได้ครับ
อันนี้ไปทำอะไรอ่ะ
เดิมพันกับยุคสมัยใหม่ครับ
สู้ๆนะคะ
อันนี้อยู่ไหนครับ
หมู
ให้ไปเลี้ยงด้วยไหมครับจะได้รวย
อยากให้มาเลี้ยงอะ
อะไรนะครับ
อยากให้มาเลี้ยง
เลี้ยงอะไรครับเลี้ยงหมูเหรอ หรือเลี้ยงหนู
ได้ไหมคะ
ฮะ อะไรนะครับ
เลี้ยงหนูได้ไหมคะ
ใช่พี่ไปเช็คธุระละเร็ว
ได้ครับได้ แต่พูดแต่พูดถึงนี่กินอะไรครับเนี่ย ทำไมขาวจังคุณทาครีมเหรอ
ถูก
ที่ขาวๆอะเหรอ
ถูก
โอ้ย
ไม่นะไม่ใช่อย่างนั้นนะหมายถึงทาครีมกันแดดอะ
ขาวอยู่พูดตรงๆแต่ขาวอยู่ เวลาทานี่ทาตรงไหนบ้างครับ อยากรู้ ทาทั้งตัวเลยเหรอ
ได้ ทั้งตัวเลย อยากทาไหมอยากทาหรอ มานี่ดิ ตอนนี้มา
หืม ฮัลโหลวันหยุดเราอีกทีวันไหนอะเป๊ปหยุดได้นานสุดกี่วันเหรออยากรู้ไม่ใช่เนียวเนียวเนียว
น้องมีชื่อด้วยนะ หนูตั้งชื่อให้ละ
ชื่ออะไรอะ
คิดถึง ชื่อคิดถึงค่ะ
คิดถึงเหรอ
พี่มีรถไหม
โอ้พี่ก็ไม่มีอ่ะมีมีพี่มีอยู่พี่มีอยู่เป็นนึง
รถพี่คันไหนหรอ
ฮะแล้วหนูคันไหนอ่ะหนูของหนูอ่ะคันไหน
หนูไม่มีหนูไม่คัน
แต่พี่คัน อุ้ยเฮีย
อุ้ยทำไมเขาชวนไม่เกรงใจรถเราเลยอ่ะ
เออ ไอ้เฮียแม่งรีบไปไหนวะ
เออขอโทษสักคำก็ไม่มีแล้ว
ฮะ ด่าเฮีย สัตว์สักหน่อยด่าผมไม่นี่ ฮัลโหลต่อยหน่อยครับต่อยหน่อย ฮัลโหลหนูหนูต่อยหน่อยหนูต่อยพี่หน่อยต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลยไม่ใช่ต่อยพี่ต่อยมัน
เอ้ยเฮีย
อย่าทั้งหมดเห็นไหมเราสื่อสารกันผิดพลาดนิดหน่อยพูดตรงๆโอ้โหใครไว้เฮีย
ข้างหน้าจนค่ะ ขยับไปนั่งใกล้ๆได้ไหมครับเนี่ย
อะไรนะครับ
อยากนั่งใกล้ๆอ่ะ
ขยับขยับมาระวังโดนเกียร์นะครับ
โดนเกียร์เหรอคะ
ใช่
โดนไม่ได้หรอ
ไอ้เหี้ยแม่งรีบไปไหนวะ
อุ้ยทำไมเขาชวนไม่เกรงใจรถเราเลยอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยแม่งรีบไปไหนวะ
โอ้ยเฮีย ขอโทษสักคำก็ไม่มีแล้ว
ฮะ ด่าเหี้ย สัตว์สักหน่อยด่าผมไม่นี่ ฮัลโหลต่อยหน่อยครับต่อยหน่อย ฮัลโหลหนูหนูต่อยหน่อยหนูต่อยพี่หน่อยต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลยไม่ใช่ต่อยพี่ต่อยมัน อย่าทั้งหมดเห็นไหมเราสื่อสารกันผิดพลาดนิดหน่อยพูดตรงๆโอ้โหใครไว้เฮีย
ข้างหน้าจนค่ะ ขยับไปนั่งใกล้ๆได้ไหมครับเนี่ย
อะไรนะครับ
อยากนั่งใกล้ๆอ่ะ
ขยับขยับมาระวังโดนเกียร์นะครับ
โดนเกียร์เหรอคะ
ใช่
โดนไม่ได้หรอ
ไม่มันเดี๋ยวมันเปลี่ยน เดี๋ยวเกียร์มันเปลี่ยนครับเดี๋ยวเกียร์มันเปลี่ยน
ยิ้มยิ้มเหรอคะแอบยิ้มเหรอคะ
<laughs>
แต่นิดนึงได้ไหมอ่ะ เอ้ย คนไทย ควันขึ้น ควันขึ้นเราจะสุกไหมคะ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ซ่อมได้ครับซ่อมได้
เรา เราจะเป็นหมูดมควันนะ ขอบคุณ follow นะครับอืมควันขึ้น ควันขึ้นเราจะสุกไหมคะ
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
โอ้ย ควันขึ้นเราจะสุกไหมคะ
ใจ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
โอ๊ย
เท่าไหร่ครับนี่
ไปเลย
อุ้ยโทษครับ ขายมาได้เท่าไหร่
เจ้าอ่ะ ร้านขายของเก่า ร้านขายของเก่ามันจะมีเรื่องเก่าๆของแกขายไหมไม่มี ไม่มี อืม อืม ทำไมวะ ทำไม ทำไมวะ ทำไมวะ อืม
พยายามทุกวัน
เศร้าละ
พยายามให้เราไม่หา
เริ่มเศร้า
ขายมาได้เท่าไหร่เนี่ย
ยไป
ได้สี่พันอู้ ขอโทษนะครับ
อ้าวแต่เรื่องนี้เราไม่ผิด
เราไม่ผิดเหรอ
พยายามแทบตาย
ใช่เราไม่ผิด
อุ้ย
ทำทุกทางให้ใจ เราใกล้
ไม่เราไม่ผิดเรื่องเนี้ย
โอเคเราไม่ผิด
กัน
ใครบอกให้ใครบอกให้ขี่รถมาอย่างนั้นใช่ไหม
แต่
ใช่ใช่
เพราะฉันพยายามแทบตายตอนสุดท้ายมันก็เพิ่งเข้าใจว่าคงไม่ไหว
ดีดีใจนะครับที่ชอบ รถใหญ่
ถ้าเธอไม่
โรแมนติกสุดๆเลยครับวันนี้ซีนโรแมนติกเลยนะ
ต้อ งการ แต่จากนี้จะไม่ต้องกลุ้มใจ
อะไรนะครับ
ฉันเข้าใจสิ่งที่ต้องทำแล้วฉันจะผลักตัว ออกไป
โอ้ยกูเศร้า
ของเธอจะผลัก
แต่ดวงใจ
ไปให้ไกลไม่มีที่ไปก็ต้องไปจะผลักตัว
อืมครับ
คุณหนูแต่งตัวไม่นัดกับผมเลยนะครับ
ต้องการ
ฮะ
ที่ผ่านมาชัดเจนทุกอย่างบอกให้รู้เธอไม่เคยอยากมีฉันเลย
อ๋อไม่ออกครับผมครับ
คุณต้องเอาไปดิ
พูดว่านอนได้แล้วครับ
ใช้เงินนอนซื้อมา
น้องปาล์มมี่ได้ไหมครับ
ได้ครับนอนได้แล้วครับน้องปามี
อยากจะรู้ความพยายามของฉันทำให้ทรมานไหมเธอ
นอนได้แล้ว
ขอโทษที่เผลอให้ทนตั้งนาน
เจอกู ยังกาก
แต่จากนี้เธอไม่ต้องกลุ้มใจ ฉันเข้าใจสิ่งที่ต้องทำแล้วฉันจะผลักตัว ออกไป ออกไปจากชีวิตของเธอจะผลักดวงใจ ไปให้ไกลไม่มีที่ไปก็ต้องไปจะผลักตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวพานั่งรถซิ่งแป๊บนึงครับระวังนะระวัง
ได้
ขึ้นแล้วขึ้นเลย
ขึ้นเลยไหม
ขึ้นแล้ว
ขึ้น
เออทำไม ทำไม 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 ทำไมวะ โอ้โห ดูคลิปเก่าๆ ไปเขาก็ไม่กลับมาหรอกนะครับโอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวพานั่งรถซิ่งแป๊บนึงครับระวังนะระวัง
ได้
เขาบอกเดี๋ยวพานั่งรถซิ่งแล้วดูเขาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพานั่งรถซิ่งแป๊บนึงครับระวังนะระวัง
ได้
แล้วเขาบอกระวังนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพานั่งรถซิ่งแป๊บนึงครับระวังนะระวัง
ได้
ขึ้นแล้วขึ้นเลย
ขึ้นเลยไหม
ขึ้นแล้ว
ขึ้นทางนู้นเหรอ
ขึ้นแล้วขึ้นเลย
โอ้ยนี่คันแรกเลยนะเนี่ย
อะไรนะครับ
จริงแล้วเป็นคันแรกเลยที่ได้นั่งอ่ะ จริงแบบ
แป๊บแป๊บนึง น้ำมันหมด
โอ้ยอุ้ยทำไมเขาชนไม่เกรงใจรถเราเลยอ่ะ
เออ อีเหี้ยแม่งรีบไปไหนวะ
เออขอโทษสักคำก็ไม่มีนะอีเหี้ย
ได้ครับ
จะด่าคนชนไงคะ โอ้โห
ไอ้อะ เออ ทำไมวะ ทำไมคือมีคนตอบหนูได้ไหม
เวล เวล
บอกโฝรดีปามี่ให้หน่อยครับ
ฝันดีครับน้องปามี่ โอ้ย
บอกฝันดีคุณปามี่หน่อยครับ
ฝันดีครับน้องปามี่ฝันดีครับ
ต้องคาถาฟ้าไหมวะตัวเนี้ย
นอนได้แล้ว
อืมจะร้องไห้อ่ะทำไมวะ ทำไมวะ ทำไม มีคนตอบหนูได้ไหมว่าทำไม เฮีย อู้ อืม วันนี้ไม่มีอะไรให้ดูแล้วนะคะ เพราะว่าดูไปหมดแล้วเนาะ <laughs> อืม วันนั้นน่ะหนูไม่ยอมไปนอนเพราะว่า แล้วหนูมีไปทำงานตอนเช้าหนูก็ไม่นอน
จากกันฉันคงทำอะไร ไม่ได้ ก็เพราะฉันยังสงสัยในตอนที่มองฟ้า ถามดวงดาวได้ไหมทำไมต้องหนี พระจันทร์สับสนและไม่แน่ใจ ทำไง ต้องอ้อนวอนที่ใคร ดี และคนอย่างฉันคงเลือกอะไร ไม่ได้ อยากจะ ขอวัน เวลา ช่วยช้าลงกว่าตอนนี้ สักหน่อยปล่อยเรารักกันอยู่ อย่างนี้ก่อนที่ดาวจะผ่าน เก็บแสงจันทร์สว่างคืนนี้ ให้พอก่อน
เหี้ย
ดาวจะต้องจากพระจันทร์
ใจร้ายอิวสลิกอะ รู้จักไหม ใจร้ายอิวสลิกอะ
แม้ตอนสุดท้ายต้องจากลา อยากจะขอเพียงสบสายตา หา กัน ดังความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง
ทำไมต้องเป็นขุนแผนด้วยอะ <laughs> เหี้ยหลุดอีกแล้วอีควยเอ้ย
ได้ครับได้แต่เกียร์มันแข็งนะระวัง
ขอแตะหน่อยได้ไหม
อัน
นึกถึงความหลังที่คง